ปิดประตูอ้า อ้าอย่าบังอย่าบังวิ่งไปดิโอ้ย โอ้ย
ว้าวด้วยมันไม่ไปโดนไม่ไปโดนแล้ว
สวัสดีครับวันนี้อยู่ในป่า <laughs> แห่งหนึ่งนี่ไงใครเนี่ย
ใคร
มึงเหรอ ใช่ป่ะหลวงพ่อเนี่ย
ได้จอนอ่ะหลวงพ่อจอนแต่จะหลงจะหลงกันด้วย
โอเค วันนี้มา มาล่าท้าผี ผมเป็นผู้หญิงนะครับคุณต้องดูแลผมนะครับ
ไม่ไม่ไม่หลวงพ่อจอนเขาเออเป็นเออเป็นนะพี่
เป็นเป็นอะไร
<laughs> เป็นไง
เป็นคิงคิงหรือควีนครับ
ใช่ เปิดประตูดิพี่รออะไรอ่ะ
เปิดไงอะ
เปิด
ล็อกมันล็อกไปไม่ได้เข้าไม่ได้โคตรมืดเลยป่าบ้าอะไรวะเนี่ย
เป็นเกมที่โอ้โห
มีคนจอยเข้ามาแล้วอะ นี่มีผีหรือยังเนี่ย
ผมว่าน่าจะมีแล้วแหละดูดิลองคลิกดูดิเห็นไหม
เฮ้ยนี่ไงไอ้
เอ้ยแป้นมันนายทำอะไรไอ้รอ
ไฮ
อะไรหุย
หู หูจะหาย เออ
Hi what should we gonna do man
เอาไงดีอะ
ตามเขาไปพี่
แล้วมึงจะกลัวกูทำไมกูไม่ใช่ผีเดินถอยหลังทำไมวะ ไปที่เข้าบ้านดีกว่า
เกิดได้มันล็อกไม่ใช่อ่ะพี่
เออร้องหมดเลยอะ
เขาพูดสไตล์พี่บูม
เราต้องหาทางเข้าบ้านเหรอ
แหลงใต้แหละ ไม่รู้ดิ แต่เราจะไม่เข้าในป่าแน่นอนมีคนเล่นผีแล้วมั้งพี่ดูดิสเกลอ่ะสกอตเอ้ยยังไม่มีคนเล่นผีนี่หว่า ใช่ไหม
ยัง
ยังยังยัง
น่าจะยังมั้ง Father John สกอตเมีย
เขาไปไหน
แมรี่นั่นไงผีแมรี่
เอาเหรอ
เออ แมรี่เป็น
หรือว่าแมรี่ชื่อคน
บ้าเลย
ว้ายไม่ไงพี่โอ้ย
อะไร อะไรตายยัง
ข้างหลัง
ตายยัง
มันมาแล้วโอ้
เอ้ ย เอ้ยเอ้ยทำไมกูวิ่งไม่ได้วิ่งไม่ได้เอ้ย
เฮ้ย มันมาแล้วโอ้ยมาเอือตายโอ้โห
เอา หลวงพ่อจอนไปแล้ว
หลวงพ่อ
แล้วกลัว ทำไมมันเหนื่อยเร็วจังเลยวะ
เอาแล้วเรามาส่องพี่กันกันดีกว่านะครับ
โอ้ยเจอศพไอ้อ้วน ไอ้อ้วนดำไอ้อ้วนนิก้าตายแล้วอะ
คือกะมาไม่ให้ผมมีบทเลยผีแมรี่แบบฆ่าผมเดียวเลย
ผีแมรี่นี่มันต้อง หุย
เฮ้ยเฮ้ย
หุย
ใจเย็นพี่มันมีเอ้ยผมเห็นอะไรขาวๆเสื้อมันปะวะ
อะไรอะเราต้องทำยังไงอะ ไม่รู้ว่าต้องไปไหนอะวิ่งมั่วเนี่ย นี่คุณได้ดูผมอยู่ป่ะเนี่ย
ดูดิเนี่ยพี่บริการวิ่งไปตรงเสาไฟใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวมีป้ายพี่อ่านป้ายดิเนี่ยแคม
แคมปิ้ง
แคมปิ้งเนี่ยเออ
ไปปะเอาอะไร
เพื่อนนั่นเพื่อน
มัน อะไรอ่ะ
เจอ แล้ว หน้ารอ
ไอ้หน้าหล่อช่วยด้วย
เฮ้ยพี่เอาหายไปด้านซ้ายดิมันอยู่ด้านซ้ายวะ
ไหน
เปิดไฟอะปล่อยเห็นอะไรขาวๆอะ ตัวมันบอก
ไม่มี ไปไหนเดีย อันนี้อันนี้คือไปไหนวะเนี่ย
ไม่รู้อะ อ่ะ
D D A R N แปลว่าอะไร
ไม่รู้
กระท่อมเหรอ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
มั่วไหม
player อะไรเวล horse got key room มีคนได้ key แล้วพี่มีคนได้ key แล้ว
แล้วโฮส
ใครวะ
แล้วใครอะ
โคตรเดี๋ยวดูอะไอ้เนไอ้
ไอ้เมื่อกี้แน่เลยอะ
เล่อะไรเนี่ยมันอ่านว่าเนเบลเล่ป่าวะ ใช่หน้าหล่อป่าวะ
เออน่าจะหน้าหล่อแหละก็มีกันอยู่สองคนตายหมดแล้วใช่ปะ
เอาไอ้หน้าหล่อหายไปไหนเนี่ย
ไม่รู้แหละ ไปดูบ้าน
ไว้อะไรแก่นาย Gunnerism
ไปดูบ้านดีกว่า
หลงเพื่อนแล้วทีนี้
เฮ้ยนี่ไง มันมีกุญแจอยู่เว้ย แบบนี้แม่งโคตรกว้างอ่ะ
กว้างดิพี่
เออ แล้วแม่งเหนื่อยอย่างเร็วอ่ะ
แถวผีนี่ วันด้วย
วิ่งแบบเดียวเหนื่อยเลยอ่ะ ไปไหนแล้ววะเพื่อนอ่ะ เพื่อนเพื่อนหายแล้วอ่ะ ไม่ผีเหรอ
ไม่มีผีแล้วไม่มีผีแล้วผีออกไปแล้ว
อ้าวไอ้บ้าแล้วกูจะหลบอะไรเนี่ย มาแล้วครับมา
นี่ผมอยู่หลังพี่นี่ไงเนี่ยอยู่
โอ้ย อ้าวสวัสดีนิก้า <laughs> ดูหน้าแม่ง หน้าแบบอมยิ้มเบาๆอะครับ อ่าผีเขาเป็นตัวอะไรอะ
ลี่ครับแมรี่แมรี่แมรี่อีกแล้วเหรอ
แมรี่อีกแล้ว เป็นเยแม่มดแมรี่
แมรี่ครับ
นะ
ด่านนี้ด่านนี้รู้สึกว่าผมจะเคยเล่นกับเพื่อนผ่านนะ อาจจะ
จริงป่ะ
ไม่จริงครับพูดอย่างนั้นแหละ
เอาอีกเย็ดเค
พี่การหายอ้าว
อยู่นี่หลวงพ่ออยู่นี่ เร็วพี่จำได้ว่าตรงนี้แม่งกุญแจเยอะมากอะครับแล้วคนก็เอาไปหมดแล้วเราตามเขาไปให้เจอครับ
และอีผีแมรี่นี่ก็โคตรน่ากลัวเลยพี่ เอาพี่ไปไหนเนี่ย
ผมเห็นไฟฉายตรงนู้นนะครับ
พี่ไปไหน
นี่ไงผมเจอละ
อยู่ไหนอะ
โชเฉียโชคุยเคียว <laughs> มาคุยกับคนจีนหน่อยดิอยู่นี
อยู่ไหนอะ อยู่ไหนอะ
่
ไม่เห็นมีเลย
นี่เอาไปไหนแล้ว
อยู่ไหนอะ
นี่ไง
อยู่ไหนอะอ๋อ <laughs> หลับ
ไหนคุยกับคนจีนหน่อยสิเจ้าเห่ามาอ้อเห่าไปเห่ามา
กดกดอะไรพี่กดอะไรพี่กดอะไรอะ
ไม่รู้
เยสเซียนนี่หว่าเปิดประตูได้อย่างคล่องแคล่ว กงเกลเลยกงเกล
อ่ะเชิญเชิญเชิญ
เชิญผู้หญิงเข้าไปก่อนเดี๋ยวปิดปิดขังแม่งดีไหมเนี่ย
เออ ปิดดิปิดดิ เอานี่มาทางเก่านี่นะ
ใช่อาจจะเป็นทางลับก็ได้พี่ใครจะไปรู้เนี่ยทางนี้เปิดได้นี่หว่า
ทางไหนรอด้วยกลัวผี <laughs> เดี๋ยวหลังไงก็ไม่รู้ ปิดประตูก่อน
เฮ้ยนี่ไงในตู้นี้มีกุญแจพี่เนี่ยเห็นป่ะ
ฮะ
ในในในเตาอบอ่ะ เตาอบอ่ะเห็นป่ะ
ไหนวะไหนวะ
ด้านล่างอ่ะใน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 ซอกอ่ะ กุญแจอะไรมาอยู่เตาอบวะ คนคิดแม่งจันไรศาสตร์
<laughs> ใคร ใครเขามาวางไว้ หากุญแจต่อนะครับ
คนจีนไปทำอะไรนั้น
ไม่รู้ ใช่คนจีนเหรอ
ไม่รู้เดียว
อันนี้ทางเราเข้ามาใช่
ใช่เหรอผมไม่รู้ดิเออใช่ปะวะ น่าใช่ใช่ใช่ทางเราเข้ามา พี่การได้กุญแจใช่ไหมลองไปเปิดห้องที่ล็อกดิห้องไหนล็อกอ่ะ
น่ากลัว
เฮ้ยพี่ดูด้านขวา
เร็วเร็ว
ผมด้วย
เร็วปิดประตูอ้า อ้าอย่าบังอย่าบังวิ่งไปดิโอ้ย โอ้ย
ว้าวด้วยมันไม่ไปโดนไม่ไปโดนแล้ว
โอ้ย
เออ
ไอ้บ้า
เออเออเหนื่อย
หลบก่อนแล้ว
ไอ้พี่อย่าทิ้งกัน เออ
อุ้ย
โอ้
อุ้ย
ยตอนเมื่อกี้อย่างเหนื่อยเลย
โอ้ยตกใจหมดเลยอะ
โอ้
เฮ้ยเราต้องรีบเคลื่อนย้ายตัวนะฮะได้อยู่แถวนี้นี่
คนได้ได้คีย์แล้วเห็นป่ะเมื่อกี้
เออผมเห็นอยู่
ไอ้ผีแมรี่วิ่งไปไหนวะเมื่อกี้
ไม่รู้ว่ามันคงหมดพลังก่อนน่ะก่อนที่จะถึงตัวเรา
ใช่
โอ้ย
เหนื่อยเลยแม่งช็อตเมื่อกี้ไม่เหนื่อยอะไรตกใจเนี่ยกรีดแทบคอแทบแตก
โอ้ย เอาไงดีอะ
เฮ้ยพี่ รู้สึกว่าไอ้แมรี่มันจะ warp เข้าห้องใดห้องหนึ่งนะผมเห็นเมื่อกี้หรือเน็ตเน็ตอาจจะ ping เยอะก็ได้ ห้องนี้เปิดปะหรือว่าไง
ไม่เปิดเปิดไม่ได้
อ๋อถ้าเรามีกุญแจนี่แสดงว่าห้องไหนที่เปิดได้มันจากนี้เลยใช่ไหม
มันก็จะเปิดได้อะ
และเหนื่อยอย่างไวเกมเนี้ย
ใช่วิ่งแป๊บเดียวเหนื่อยเลยเราต้องเก็บไว้แล้วเพราะเขาก็วิ่งได้เหมือนกันนะครับ ผีแมรี่นี่กรีดทีวิ่งนี่ เรียบร้อยอะ ตายห่า
ทำไมผมต้องเป็นคนที่เจอผีก่อนทุกครั้งเลย
นั่นดิ ดูสิมีอะไรไหมลองเปิดดู
อ๋อ
<laughs> เรายืนด้านกันทำไมมัน
เฮ้ยห้องนี้มันทะลุได้พี่
ไหน
ผมเห็นอะไรแวบๆได้บนโต๊ะเห็นป่ะ
อ่าฮะ
เห็นปุ๊เนี่ยลองเข้าไปดูดิ
เข้าไม่ได้ต้องเอาขวานมาจาม
อ๋อ เอาแล้วเราต้อง
ฮัทเชยถุย
เอ๊ะจะ
นี่ก็ล็อกอีกแล้ว เห็นมีประตูไหนที่เปิดได้ทักตู้เลย อย่าแยกดิอย่าแยกดิกลัว
เฮ้ย เอาไปไหนอะอ๋อ
ในนี้ในนี้
ห้องนี้เราขม้ายังอะพี่
ในนี้ก็ไม่เห็นมีอะไรเลย
เตาอบแล้วเหรอ
โอ้ยดูดิ รูปอลิซาเบธ
<laughs> อะไรตกเบ็ดนะ
โอ้โห ทำไมเถื่อนจังวะ
ไอห้องนี้ผมว่าเพื่อนเราแม่งน่าจะมาแล้ว เพราะว่ามันเปิดเปิดอันเนี้ยมันดึงดิน
มาหมดแล้วล่ะ ดูเพื่อนเราค่อนข้างจะเก่งนะ
คนจีนพี่คนจีน
เอ้าแล้วอะไร
เฮ้ยไอ้ผมเห็นอะไรสีขาวๆข้างหลัง
ปิดประตูดิ
ปิดประตูเออแล้วปิงผมแม่งอย่างแหลกปิดประตูอย่างยากอะพี่ เออ
เนี่ยผู้หญิงมันยืนทำอะไรตรงนี้ก็ไม่รู้
เอ้ sup nigga what you we gonna do man
ยืนทำบ้าอะไร ไม่ให้เปิดเหรอ
มันมันเปิดได้มันเปิดได้พี่
ไม่ไม่มันดูเหมือนมันไม่อยากเปิด <laughs> มันไปยืนส่อง
รู้สึกต้องมีอะไรแน่ๆเลยใช่ไหม
เออ
พี่การลองเข้าไปหน่อยพี่ป๋อง
มีปะ เอาดิ ผมไปหลวงพ่อเดี๋ยวผมสวดมนต์เอง
ไอ้นี่มันห้องที่เรามานี่หว่า
เฮ้ยมีคนเข้ามา
เฮ้ยมีคนเข้ามาไปทักทายเขาเร็ว
ไฮ
ไอ้หน้าลอย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่เสียงกรี๊ด ผีแม่งกรี๊ด เข้าห้องน้ำ เฮ้ยหลวงพ่อปวดขี้แป๊บนึง
อ้าว
หลวงพ่อจะขี้ แล้วห้องน้ำ
ไม่เอา
แล้วห้องน้ำแล้วห้องน้ำบ้านใครเขาทำกระจกให้ส่องดู มันขี้ได้ปะวะ เหมือนปะ
ให้เพื่อนเราหากุญแจพี่เมื่อได้แล้วค่อยออกจากห้องนี้
เหมือนขี้ ขี้แบบ เนี่ยนะเฮ้ยไอ้หน้ารอเฮ้ยไอ้หน้ารอเปิดแล้วเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยเอาว่า แต่ผีแม่งเข้าได้ทุกห้องนะพี่ใช่ไหม
ใช่ มันวาร์ปได้
เอาชิบหายเลยไง แล้วพี่ไปไหนเนี่ย
ตอนนี้เราต้องการขวานนะ อ้าวเฮ้ยเปิดได้เว้ย
เฮ้ยเอาว่า เอาว่าเปิดเปิดดิพี่
เปิดดิ
เปิดดิ เนี่ยอิงผมแหลกก็เปิดยาก
โอ้ยเปิดยากน่ารอเปิดดิเออ ลงไปเร็ว ไม่อยากอยู่หลังไม่ชอบ
แต่คนอยู่หน้าพี่แม่งแบบ อือหือ เฮ้ยหน้าหล่อแม่งโอ้โหหล่ออ่ะ
เข้าใจอ่ะ
ถ่ายไว้ฉายผมหมดอ่ะพี่
เย็ดเฮ้ยได้โคบาแล้วเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เสียงบ้าอะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ เฮ้ยถ่านไฟฉายขอ เออถ่านไฟฉายจะได้กดได้สวัสดี
หลบหลบเขาหลบเนี่ยจำเตาเขาดิ อย่าเปิดไปจ่าย
ก็ต้องมีอะไรแน่ๆเลยเจ๊นะ
ไอ้เหี้ย
มันเห็นแล้วเห็นตัวใครตัวมันด้วยพี่
ลุ้น
อ้าวลุกทำไมอ่ะ
ลุกก็ลุกเว้ยลุกตาม
ลุก
เฮ้ยมึงได้ได้เสียงร้องไห้เปล่า
ไม่ได้ยินครับ
มันอยู่ใกล้ๆนี้แน่เลยอะ <laughs> มองหน้าอ่ะดูมองหน้า
เสียดายเกมนี้กระโดดไม่ได้
ไอ้เหี้ยดูดูมันเดินดูมันเดิน
จะย่องทำไม
<laughs> ดูหน้าเดินดิ เดินแบบไอ้เยาะไอ้แย่
เนี่ยพี่พี่ก็ส่องไปที่ตัวมันไว้ให้ผีได้มองมันแล้วพอมันตายปุ๊บเราได้เอากุญแจมาแล้วหนีจากที่นี่ด้วยกัน
หุย
เฮ้ยเสียงอะไร
เฮียเฮียข้างหลังข้างหลังกูรู้สึกว่ามันเป็นข้างหลัง
ใช่บอ
เย็ดแน่ผีอยู่ข้างในนั้น มึงดูดิ เปิดประตูได้ปะวะ
มันอาจจะหมดพลังพี่ เด้ มันใส่หัวทำไมอ่ะ
เฮียคนอ่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้ไอ้หล่อไปไหนแล้ว
เอ้า การ
แล้วมึงอยู่ไหนอะ
ไหน เฮ้ยใครโอ้ยเปิดประตูทำไม
อุ้ยแล้วมันไม่เปิดประตูทำไมเนี่ย
อ๋อมันกำลังต้านพลังกันอยู่พี่ไอ้ผีมันจะเดินออกมาโอ้ยวิ่งมันมีมันออก
เอาวิ่งดิ
พี่วิ่งก่อนแล้วไอ้หน้ารอเป็นคนแรกเลย
โอ้ยวิ่งผิดทาง อยู่ไหนกันแล้วอะขึ้นมาแล้วเหรอ
ใช่
ฮะ
ผีผีมันอยู่ข้างล่างพี่พี่ต้องขึ้นมา ว้ายมันมาหาผมแล้วไอ้จอนวิ่ง
ไอ้เหี้ย ตายเปล่า ไอ้ห่าเอ้ยใครแม่งทักไอ้
เกือบตายแล้วไม่ตายช่วยผมด้วย
ใครทักกาลีน่ามาวะไม่ชอบเลย ลืมลืมออฟกาลีน่านะครับหืมสั่นมาด้วย รอดป่ะ มัน
รอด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 
มันหายตัวไปยัง
ผมอยู่ชั้นบนนะพี่
มันหายตัวไปแล้วใช่ไหม
ตอนนี้ผมอยู่กับผู้หญิงใช่มันหายตัวไปละ เดี๋ยวเดี๋ยว
รอดู อุ้ย
อยู่ชั้นบน
อุ้ยอุ้ยอุ้
เฮ้ยมันดี
ย
มันลงไปข้างล่างใหม่เมื่อกี้พี่ไม่เห็นเหรอ
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง ข้างหลัง
ข้างหลัง เฮ้ยข้างหลังมันมาแล้ว
ข้างหลัง
ลั่น
ละ หนีดิครับรออะไร
เฮ้ยก็บอกไอ้จอยไอ้บอกไอ้หน้ารอมันมาแล้วบ้าจริงแมรี่ ใจเย็นนะแมรี่ กำลังเข้ามาหลบไอ้นี้ก่อนนะพี่ อ้าวฟาเธอร์จอน บอกให้เกมนี้เล่นจบนี่ผมไหว้เลยแม่งเล่นยากจริง ประตูแม่งโคตรอ่อนแอพี่ดูดิ
แมรี่คี แมรี่คี เขามาอีลุงตุงนางกันตรงนี้แล้วไอ้หน้าหล่อแม่งหายอยู่คนเดียว
โอเปนโอเปน โอเปน
โอเปรน
มันก็กลัวเหมือนกันนี่ว่า
ดันไว้ดันไว้ทุกคน ดัน แล้วดูสอง
ผีแมรี่
ไอ้งาวอะ
แม่งตอนนี้ครอบครัวอุ่นเมื่อผีพังประตูเข้ามาได้แม่งครอบครัวมันจะแตกแยก <laughs> แม่งวิ่งกันไปคนทางอะ
แล้วคิดดูถ้า
เฮ้ย
แล้วคิดดูถ้าแม่งมาโผล่ด้านหลังอะ
เอาไปจริงดิ
อันนี้ คุมหลังไว้คุมหลังไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวมันน่าจะมีกุญแจเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยเปิดเปิดทำไมอะ ไอ้เหี้ยฉลาดนะเนี่ยเปิดแล้วแม่งตัวเองหลบหลังประตูโคตรเหี้ยเลยอะ
เอาแบบในการ์ตูนเลย <laughs> พอ
แม่งโคตรเหี้ย
พอเข้าไปพอผีไปดูข้างในแม่งวิ่งออกปิดประตูล็อกแม่งตายละเอา
อย่างนี้แหละแม่งคนจีนอะ เอาไงดีวะแล้วมีโคบาแล้วอะที่จริงมันมี
โคบาเราต้องเอาไปทุบไปห้องข้างบนหรือเปล่าพี่ที่พี่เจอผมอะ
จำได้ ใช่มันมีห้องมันมีห้องข้างบนอยู่อะ
ใช่
ไม่ชอบเลยอะแล้วไปไหนกันหมดแล้วอะ
ไอชิบหายเลยพี่มันเข้าไปในนี้
ไปไหนกันหมดแล้ว
เข้าไปในนี้หรือเปล่าเนี่ย
ไหนไหน
อ้าวพี่การ
ไหนไหนไปไหนกันหมด ใช้กระถาเร็ว
ใครเปิดเอ้า crowbar use แล้วมันไอห้องไหนล่ะทีนี้
นั่นดิจำได้ไหมห้องที่มันมี ห้องที่มันมีไม้กันอยู่อะที่เราเจอกันอะ
แค่นี้วะพี่เนี่ยตรงนี้ปะวะนี่ไงแม่งได้กุญแจเปิดแล้วแล้วเรามายืนอะไรเนี่ยโอ้โหแม่งใช้รัวๆเลยใช้คีย์แบบยิกๆอะ
ไม่เป็นไรครับ เรา เราเราหลบไปก่อน เขาไปเปิดข้างล่างเปล่าวะ
เออผมว่างั้นแหละ แล้วห้องข้างล่างอยู่ไหนอะ
นั่นดิแม่งงงไปเเลยแมปแม่งซับซ้อนซ่อนเงื่อนมาก
มันน่าจะมีแบบ
โอ้ย
อุ้ยตกใจอะไรอะอะไรอะไร
เจอแล้ว เจอแล้ว เจอแล้วพวก
อะไรพี่
พวกพาไปด้วยพวก
อยู่ไหนอะ
นี่ไงเดี๋ยวเดี๋ยวข้างหลังมึงอะ
เอ้ยสวัสดี
มีอยู่มีประตูอยู่ตรงนู้นโอ้ยถ่านไฟฉายอ่อนแล้วอะ
ผมก็ค่อยๆเปิดเวลาใช้ก็เปิดเวลาไม่ใช้ก็ปิดเลย เออไหนวะ
ไม่เห็นแล้วไฟฉายอ่อนโอ้โหกูจะต้องปรับ brightness อย่างแรง นี่ไง crowbar โอ้โห เอ้าแล้วบอร์ดมันไปไหนแล้วอะ ต้องต้องใช้กุญแจอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
เนี่ยกุญแจอาจจะวางไว้บนห้องที่ที่ล็อกก็ได้พี่ที่มันต้องใช้ crowbar อันหนึ่งอะปะใช่ปะ
เออ โอ้ยผมมองอะไรไม่เห็นเลยอะ โอ้โหเจอพลังความมืด
แล้วผี ผีไปไหนนะ
เจอพลังความมืดผมมองอะไรไม่เห็นเลย ไม่เห็นเลยอ่ะ อุ้ยเห็นละ พลังมารนะครับ แล้ว
แล้วผีอยู่ไหนวะนะ
แล้วเราจะอยู่แต่ตรงนี้นะ
การอยู่ไหน
อยู่หลังมึงเนี่ย กูต้องอาศัยไฟฉายมึงไฟฉายกูถ่านหมดแล้ว
อ๋อ อ๋องั้นตามผมมา เฮ้ยเอานี้เราไปยังอ่ะ
ไปแล้วนี่เราก็วนกันอยู่เนี่ยสามสี่ห้องเนี่ย
อ๋อเหรอ เห็นไหมไอ้มันมีคีย์อ่ะพี่ในห้องเนี้ยใช่ปะ
มีปะ
มีฐานด้วย
ก็มันเอาโคบาตีแล้วนี่
มันใช้ได้แค่ครั้งเดียวเหรอ
แต่ว่าเหลือกุญแจเนี่ยเห็นป่ะมันไม่มันไม่มีไม้กันแล้วนี่
โอ้
เราต้องหากุญแจอีกอันนึง
ได้ อืม
อันนี้ก็ล็อก โอเคเป็นห้องข้างล่างจริงด้วยนะที่เขาเปิดเอ้ยใช่ป่าวะ
นี่อะไรอ่ะข้างล่างเนี่ยกุญแจเปล่าถ่านไอพี่นี่ถ่านผมเจอถ่าน
เอ้ยมืดอีกแล้วอะ ไหนผมมองอะไรไม่เห็นเลยตอนนี้ผมโดนพลัง
เนี่ยห้องเนี้ยเนี่ยเนี่ยเห็นผมปะ
ผมโดนพลังอยู่ตอนนี้
เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยถ่านเห็นไหม
ผมโดนพลังอยู่โอเคโอเคโอ้ยเฮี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 ยวิ่งดิวิ่งดิ
โอ้ยพี่โอ้ ยพี่ ช่วยผมด้วยโอ้ยอย่าแมรี่แมรี่แมรี่อย่าโอ้ยมันรักกูแต่วะ
รอดไหม
ไม่
ไอ้ห่าโดนพลังความมืดกูมองไม่เห็นนะ
พี่การไม่ เอาเลยครับทีนี้ผมต้องมาดูพี่การแล้วเนี่ยทีนี้พี่การอยู่ไหนวะ
เฮียไม่มีฐานกูจะร้องเฮ้ยมีชั้นบนด้วยอ้า
อุ้ยเพื่อนเราก็เจอแมรี่แล้วหาย
เพื่อนเราใครอะไอ้หน้าหล่อเหรอ ไอ้ห่าแล้วทำไมไม่บอกว่าไอ้หน้าหล่อมันเจอ
ไอ้หน้าหล่อไปไต่ตูดตูดผีทำไมวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยโหดวะ หน้าหล่อมันปิดประตูยัดหน้าผีแล้ว
โอ้ยเจคอบตายแล้วเหลือแต่ ฟาเธอร์จอห์นกับสกอตแล้วก็
เฮ้ยผมมองอะไรไม่เห็นเลยเนี่ย
แล้วถ่านเก็บมายังอ่ะ
ไม่ไม่ได้เก็บวิ่งไง
อ๋อเจอแบบเจอเจอจู่ๆเจอแล้ววิ่งเลย
เจอต่อหน้าต่อตาตอนแรกก็มืดตื้ออยู่เว้ยแล้วแบบพอเจอปุ๊บผมก็วิ่งเลยอะ ไปเลยหน้าหล่อหน้าหล่อต้องนำไป ล็อกอีกแล้วประตูนี้ แบบวิ่งเข้าประตูแล้วปิดประตูใส่หน้าผีอะ
<laughs> เล่นมานานไงแบบรู้ทิกว่าผีมันจะตีได้ตอนไหนอะไรอย่างงี้
ไอ้ห่าแล้วมึงวิ่งไปไหนล่ะมึงวิ่งไปกูวิ่งด้วยดิครับ มึงวิ่งไปไหนไอ้หน้าหล่อรอด้วยกูเหนื่อยแล้ว โอ้ย โอ้ยกูปวดขี้ละกูปวดขี้จริงๆนะเนี่ยโอ้ขนลุกเลยอะขนลุกไม่ได้ลุกเพราะผีลุกเพราะปวดขี้
กี่นาทีแล้วพี่ถ่ายเนี่ย
ยี่สิบแปดแล้วปวดขี้โอ้ยตลก
ครึ่งชั่วโมงไม่ผ่านนี่พาสองเลยวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยมืด ไอ้เหี้ยมืด เข้าไปด้วยดิ ไอ้เหี้ยกูมืดกูมืดกูมองแล้วไม่เห็นเลย โอ้ผมไม่ไหวแล้วผมปวดขี้มากเลยผมไม่ไหวแล้ว
แล้วแล้วเอ่อไอ้ผู้หญิงนี่มายืนทำอะไรเนี่ยพี่
ไม่รู้แต่ปวดขี้จริงๆอะเนี่ยบิดแล้วเนี่ย โอเคเดี๋ยวขังตัวเองไว้ในห้องน้ำแล้วผมไปขี้ดีกว่าว่าปวดขี้ไม่ไหวแล้วขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับนะแล้วเราเจอกันใหม่สรุปแล้วตายกันยกแมปนะเหลือผมคนเดียวนะครับสวัสดีครับ